กลับมาช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เห็นเขาเคลื่อนไหวทางโซเชียลเลยสำหรับหนุ่มลูคัส NCT WayV แล้วก็ Super M นั่นเองวันนี้เขาอยู่หลายวงมากจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็โดนพักงานไปค่ะ หลังจากที่เกิดกระแสดราม่า มาวันนี้กลับมาแล้วนะคะ แฟนๆ เลยดัน แฮชแท็ก Lucas is back เนี่ยขึ้นเทรนด์ Twitter ไปเลยค่ะ สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ผู้ติดตามไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อล่าสุดลูคัสหนึ่งในสมาชิกของบอยแบนด์วง NCT WayV แล้วก็ Super M ค่ะ เคลื่อนไหวทางโซเชียลครั้งแรกในรอบเกือบ หก เดือนนับตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ ซึ่งภาพที่เขาโพสต์เนี่ยก็จะเป็นภาพขาวดำของพระอาทิตย์เหนือแผ่นน้ำค่ะ ซึ่งแค่นี้เองนะคะก็ทำเอาแฮชแท็กชื่อของลูคัสแล้วก็คีย์เวิร์ด Lucas is back เนี่ยกระหึ่มเทรนด์ Twitter เลย ตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ค่ะ กับจำนวนยอดทวีตที่เกือบแตะหลักหลักล้านอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าแฟนๆ ต่างลุ้นว่าภาพนี้เนี่ยน่าจะสื่อว่าลูคัสเนี่ยน่าจะเตรียม comeback กลับมามีผลงานให้แฟนๆ ได้รับชมรับฟังกันในเร็วๆ นี้แล้ว และโพสต์นี้ของลูคัสค่ะก็ทำยอดไลค์ไปกว่า สามจุดสอง ล้านครั้ง ในเวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด ชั่วโมง บน Instagram ที่มีผู้ติดตามกว่า สิบจุดแปด ล้าน followers ค่ะ ทั้งนี้นะคะลูคัสหรือว่าลูคัสหว่องวัย ยี่สิบสาม ปี ถูกชาวเน็ตที่อ้างตัวว่าเป็นอดีตแฟนนั้นแฉว่าคบหากับพวกเธอเพื่อหวังผลประโยชน์ เมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมค่ะ ซึ่งเขานั้นกำลังจะปล่อยผลงานดูโอกับ Hendery member ร่วมวง WayV หลังถูกแฉนะคะ ตัวศิลปินก็ได้มีจดหมายขออภัย ขณะเดียวกันทางต้นสังกัดก็ได้แจ้งพักงานแล้วก็ระงับการปล่อยผลงานใหม่ของลูคัสมาตั้งแต่นั้นเลย นั่นจึงทำให้การเคลื่อนไหวล่าสุดของเขาเมื่อวานนี้นั้นได้รับความสนใจจากแฟนๆ รวมทั้งคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ อ่าก่อนหน้านี้โดนระงับการปล่อยผลงานเพลงไปด้วยนะคะ แล้วก็พักกิจกรรมไปเลย
อืม
งานนี้กลับมาโพสต์โซเชียลแล้วไม่แน่แฟนๆอาจจะได้ฟังเพลงของเขาเร็วๆนี้แล้วก็ได้
แต่รับรู้ได้เลยนะครับว่าแฟน ๆ น่าจะคิดถึงมากแล้ว เพราะว่าเขาโพสต์ภาพวิวธรรมดาเนี่ยแต่ว่าแฟน
ใช่ ใช่
ๆ อุ๊ย เขากลับมาแล้ว
ลองเป็นพวกเราโพสต์ภาพวิวสิพี่ซันอืม
เออ <chuckles> อืม
ไม่มียอดไลค์ต้องกดไฮไว้ดีกว่าอายเขา <chuckles>
<laughs> ใช่ ใช่ครับ